สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ หน้าพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ที่นี่ในทุกๆปีในวันที่ 18 มกราคมของทุกปี ทางจังหวัดได้จัดงานวันยุทธหัตถี
อนุสรณ์ดอนเจดีย์
และ
ยุทธหัตถีเมืองสุพรรณ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขึ้นทุกปี
พระนเรศวรท่านสร้างตำนานทรงคชสารออกศึก
ช่วงเช้าของวันที่ 18 มกราคมเป็นพิธี บวงสรวง นะครับผม
พม่า
พิธีสงฆ์
บ้านหนองสาหร่ายต้องรับทัพใหญ่ไม่คิด
จะเริ่มในเวลาตี 4.30 น. ส่วนพิธีบวงสรวงจะเริ่มในเวลา
ชีวา กับพระมหาอุ
ตี 5.00 น.
ปราชาเป็นที่มาของอนุสรณ์ดอนเจดี
ในเวลา 6.00 น. หรือ 6 นาฬิกา
ย์ วาววับจับใจ
ทางจังหวัดสุพรรณบุรี
แสงไฟตกแต่งงามตา
ได้มีพิธี
น้อมรำลึกมหาราชราชาแผ่บารมี
ถวายพานพุ่มราชสักการะ ถวายพวงมาลา วางพวงมาลา
มาหลายร้อยป
ณเบื้องหน้าพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์
ี อนุชนรุ่นหลัง
เพื่อเป็นการรำลึกในพระมหาวีรกรรม
เทิดทูนคุณงามความดี
ครั้งยิ่งใหญ่ในการกอบกู้เอกราชคืนสู่ชาติไทย
25 มกราจัดงานทุกปี
แล้วก็จะมีนางรำมารำถวาย
สัก การะบวงสรวงนบน้อมบูชา
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในบริเวณโต๊ะบวงสรวง
วีรกรรมลือลั่น
เป็นการเสร็จพิธี
ของชาวสุพรรณบุรี
ช่วงเวลา 9 นาฬิกาจุด
งานอนุสรณ์ดอน
00 น. องคมนตรี
เจดีย์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
น้องพี่หลั่งไหล
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
กันมา
ให้องคมนตรี
ด้วยความกล้าหาญ
เป็นผู้แทนพระองค์ในการเสด็จมา
ลูกหลานเชื่อมั่นศรัทธา
วางพวงมาลาถวายราชสักการะ
แสงสีเสียงอัน
ณเบื้องหน้าพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี
ตระการตา ฉลองชัยยิ่งใหญ่อลังการ
พระองค์ทรง
อนุสรณ์ดอนเจดีย์สุพรรณบุรี
วางพานพุ่มของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพานพุ่มของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เรืองรอง อุดมด้วยลูกทุ่งเสียงทอง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ดังก้องนักร้องเมืองสุพรรณ
และพานพุ่มของสมเด็จพระนางเจ้าสุริยาพระบรมราชินี
หนึ่งเดียวในไทย
และทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะ
ดังไกลทั่วโลกกล่าวขาน
และทรงกราบ เป็นอันเสร็จพิธี
ยุทธหัตถีมีชื่อ
ต่อจากนั้น
ลั่น
ได้ร่วม
อาณาจักรสวรรค์สุพรรณ
บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
บุรี
ส่งองคมนตรี เป็นการจบพิธีในเช้าวันนี้ สถานที่แห่งนี้มี เป็นสถานที่ที่จารึกพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้กอบกู้เอกราชคืนสู่ชาติไทย พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นี้ เป็นสถานที่ที่น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิกรรม ของพระองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ด้านหลังพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ มีจัดนิทรรศการ
วีรกรรมลือลั่น ของชาวสุพรรณบุรี
ยุทธหัตถี แล้วก็มีเจดีย์ยุทธหัตถ
งานอนุสรณ์ดอน
ี ของจริงอยู่ในพระเจดีย์
เจดีย์ น้องพี่หลั่งไหล
องค์นี้สร้างขึ้นมาใหม่ครอบองค์พระเจดีย์องค์เดิม
กันมา
เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่
ด้วยความกล้าหาญ
เป็นเจดีย์ยุทธหัตถีของจริง
ลูกหลานเชื่อมั่นศรัทธา
และ
แสงสีเสียงอันตระการตา
ในบริเวณ รอบๆในเจดีย์องค์พระเจดีย์ก็จะมีนิทรรศการ
ฉลองชัยยิ่งใหญ่ อลัง กา
จัดนิทรรศการเรื่องราวต่างๆ
ร อนุสรณ์ดอนเจดีย์สุพรรณบุรี
เกี่ยวกับพระราชประวัติ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เรืองรอง อุดมด้วยลูกทุ่งเสียงทอง
ตั้งแต่สมัยทรงพระเยาว์ และ
ดังก้องนักร้องเมืองสุพรรณ
จนถึง วันที่พระองค์ทรงกอบกู้เอกราช
หนึ่งเดียวในไทย
คืนสู่ชาติไทย ในที่สุด
ดังไกลทั่วโลกกล่าวขานยุทธหัตถีมีชื่อลือลั่น
องค์พระเจดีย์ยุทธหัตถีนั้น ค้นพบขึ้นในรัชสมัยพระบาท
อาณาจักรสวรรค์สุพรรณ
สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
บุรี
รัชกาลที่ 6 และพระองค์ทรงพระราชดำริให้จัดสร้างองค์พระเจดีย์ครอบองค์พระเจดีย์องค์เดิม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดสร้างพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ ซึ่ง มีองค์พระนเรศวรมหาราชทรงพระราชทานออกศึก เพิ่งสร้างแล้วเสร็จในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
อนุสรณ์ดอนเจดีย์
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ยุทธหัตถีเมืองสุพรรณ
ทรงมาบวงสรวงสักการะบูชาและทำการเปิด
พระนเรศวรท่านสร้างตำนาน
อนุสรณ์ ดอนเจดีย์
ส่งคชสารออกศึก
ทรงทำพิธีเปิดอนุสรณ์สถาน
พม่า บ้านหนองสาหร่ายต้องรับทับใหญ่ไม่คิด
พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ เป็น อย่างทางการ
ชีวากับพระมหาอุปราชาเป็นที่มาของอนุสรณ์ดอนเจดีย์วาววับ
เป้าหมาย เพื่อ ให้คนไทยรู้รักสามัคคี
จับใจ แสงไฟ
ไม่แตกแยกกันเป็นหนึ่งเดียว
ตกแต่งงามตา
ในการรักษาปกป้องประเทศชาติ
น้อมรำลึกมหาราชราชาแผ่บาร
จุดมุ่งหมาย
มาหลายร้อยป
เพื่อเรียนรู้
ี
ความเป็นมาของอนุสรณ์สถาน
อนุชนรุ่นหลัง
แห่งนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เทิดทูนคุณงามความดี
ความร่มเย็นพระบารมีปกเกล้าเราพสกนิกร
25 มกราจัดงานทุกปี
สรุป
สักการะบวงสรวงนบน้อมบูชา
อนุสรณ์สถานมหาราชกู้แผ่นดิน
วีรกรรมลือลั่น
บริเวณนี้
ของชาวสุพรรณบุรี
ทำให้คนไทย ได้รู้รักสามัคคี
งานอนุสรณ์ดอน
ช่วยกัน
เจดีย์
คุ้มครอง
น้องพี่หลั่งไหล
ปกป้องรักษาประเทศชาติ
กันมา
ให้เจริญ
ด้วยความกล้าห
รุ่งเรือง สืบต่อไป
เชื่อมั่นศรัทธา แสงสีเสียงอันตระการตา ฉลองชัยยิ่งใหญ่อลังการ อนุสรณ์ดอนเจดีย์ สุพรรณบุรีเรืองรอง อุดมด้วยลูกทุ่งเสียงทอง ดังก้องนักร้องเมืองสุพรรณ หนึ่งเดียวในไทย ดังไกลทั่วโลกกล่าวขาน ยุทธหัตถีมีชื่อลือลั่น อาณาจักรสวรรค์สุพรรณบุรี